สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ กับ SUV ดีเซลเทอร์โบขับ 4 ออโต้นะครับ คันนี้ Mazda CX-5 ครับ เครื่อง 2002 ปี 2014 แท้ๆ นะครับ ดีเซลเทอร์โบ รถโดยรวมสวยมากๆ นะครับ 289,000 บาทนะครับ ผ่อน 6,500 โดยประมาณนะครับ คันนี้สวยๆ นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เบาะคนขับจะปรับไฟฟ้าด้วยครับ คันนี้เป็นตัวท็อปปี 2014 รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ใครกำลังหา SUV นะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ คันนี้สวยๆ นะครับ Mazda CX-5 ครับ ปี 2014 นะครับ มาชมได้ทดลองขับได้ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ผ่อน 6,500 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ใครชอบใครถูกใจนะครับ นานๆจะมีมานะครับกับดีเซลออโต้เทอร์โบขับ 4 นะครับ คันนี้เป็น SUV นะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมได้เช็คได้นะครับ Sky Active ครับ สวยๆครับ ราคาสภาพน่าสนใจมากๆนะครับ คันนี้เครื่องเคลมมาแล้วจากศูนย์นะครับ ใช้กันได้ยาวๆสบายใจได้เลยครับ น้ำไม่มีดันแล้วครับ แก้ข้อบกพร่องมาเรียบร้อย ใครที่สนใจนะครับ จัดไปครับ นี่ครับเบาะคนขับจะปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าเป็นตัวท็อปปี 2014 ภายในสวยๆสภาพดีๆ แบบนี้นะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ นานๆจะมีมานะครับสำหรับดีเซลออโต้เทอร์โบนะครับก็ถือว่าทนและก็แรงครับรุ่นนี้ลองชมดูได้นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับไมล์ประมาณ 160,000 กิโลเมตรนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ เครื่องยนต์นี่เคลมมาเรียบร้อยเลยนะครับ หายห่วงเลยครับ เป็นดีเซลเทอร์โบทนทานและก็ประหยัดแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับตัวนี้ขับ 4 ปี 2014 นะครับ ลองชมได้เช็คได้นะครับ เครื่อง 2002 ดีเซลเทอร์โบ Mazda CX-5 นะครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับ เครดิตดี ออกรถ0บาทก็ได้นะครับ สวยๆ แบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ก็ลองพิจารณานะครับ ใครชอบค่ายมาสด้านะครับ จัดไปครับ จัดไป รถโดยรวมพร้อมใช้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ สวยๆ แบบนี้ถูกใจนะครับ เน้นเลยนะครับ ให้มาชมมาเช็คหรือโทรเจรจาสอบถามนะครับ จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมของสมาชิกนะครับ รถมี 2 มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้ามาที่นี่ของผมคัดเช็คสภาพ